จงอย่าเสียเวลาอธิบาย กับคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจคุณ
บางคนไม่ได้อยากเข้าใจคุณ เขาแค่อยากเอาชนะคุณเท่านั้น คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเราพยายามอธิบาย พยายามพูดดีๆ พยายามใช้เหตุผล แต่สุดท้ายทุกคำพูดกลับกลายเป็นของเสียเวลา เพราะอีกฝ่ายไม่ได้ฟังเราเพื่อเข้าใจ แต่ฟังเพื่อหาช่องโต้กลับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนที่ไม่เคยฟังเหตุผลของคุณ เพื่อนร่วมงานที่คอยจับผิดทุกคำพูด หรือแม้แต่คนรอบตัวที่เอาแต่พูดว่า เข้าใจเข้าใจ ทั้งที่ในใจไม่เคยพยายามแม้แต่นิดเดียว
สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS
และคุณรู้ไหม การพยายามอธิบายให้คนที่ไม่อยากฟัง มันคือหนึ่งในหลุมพรางทางอารมณ์ที่เงียบ และอันตรายที่สุดในชีวิตมนุษย์ เพราะมันค่อยๆ ดูดพลังชีวิตของคุณไปทีละน้อย คุณหมดแรง หมดใจ หมดความมั่นใจในตัวเอง ในขณะที่อีกฝ่ายกลับรู้สึกเหนือกว่า เพราะเขาคือคนที่ทำให้คุณสั่นคลอน ความจริงคือ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนยอมรับ และไม่จำเป็นต้องพยายามอธิบายสิ่งที่พวกเขาไม่อยากเข้าใจอยู่แล้ว คนที่อยากเข้าใจคุณ เขาจะพยายามฟัง แม้คุณพูดไม่ครบ แต่คนที่ไม่อยากเข้าใจ ต่อให้คุณพูดเป็นพันคำ เขาก็จะไม่ฟังเลยแม้แต่คำเดียว เพราะบางครั้งความเข้าใจมันไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่มันอยู่ที่เจตนา บทความนี้จะพาคุณเข้าใจจิตวิทยาของการไม่อธิบาย เรียนรู้ศิลปะแห่งการเงียบอย่างผู้ชนะ และรู้ว่าเมื่อใดที่คุณควรถอยเพื่อรักษาพลังชีวิตของตัวเองไว้ แทนที่จะหมดแรงไปกับคนที่ไม่เคยคิดจะเข้าใจคุณเลย
บทที่ 1 พลังที่สูญเปล่า เมื่อคุณพยายามอธิบายให้คนที่ไม่อยากฟัง มีคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมาก เขาว่า อย่าใช้พลังของคุณเพื่อชนะการโต้เถียง แต่จงใช้พลังนั้นเพื่อชนะตัวเองที่อยากจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ คุณรู้ไหมว่าทำไมเราถึงพยายามอธิบาย ทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่อยากฟัง เพราะลึกๆแล้ว เราแค่อยากให้เขายอมรับเรา อยากให้เขาเห็นว่าเราก็มีเหตุผล ว่าเราไม่ได้ผิด ว่าเราไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เขาคิด แต่นั่นแหละคือกับดักของอารมณ์ มันทำให้คุณกลายเป็นเหยื่อของความเข้าใจผิด ทั้งที่จริง ๆ แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเลยด้วยซ้ำ ลองคิดดูสิ เวลาคุณคุยกับคนที่เปิดใจฟัง คุณพูดแค่ไม่กี่คำ เขาก็เข้าใจ แต่ถ้าคุณคุยกับคนที่ปิดใจตั้งแต่แรก ต่อให้คุณพูดเป็นชั่วโมง เขาก็จะยังยืนยันว่าคุณผิดอยู่ดี เพราะสิ่งที่เขาอยากได้ไม่ใช่ความเข้าใจ แต่คือชัยชนะ และในสนามของอารมณ์แบบนี้ ต่อให้คุณพูดดีแค่ไหน คุณก็ไม่มีวันชนะอยู่ดี ตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติคุณมีแฟนที่ชอบโกรธง่าย เวลามีเรื่องเข้าใจผิด คุณพยายามอธิบายทุกอย่างด้วยเหตุผล แต่แทนที่เขาจะฟัง เขากลับพูดสวนว่า แกพูดไปเถอะ ฉันรู้หมดแล้วว่าแกคิดยังไง ตอนนั้นคุณรู้สึกไหมว่ามันเหมือนพูดกับกำแพง คุณพูดเท่าไหร่ก็ไม่มีทางทะลุ ไม่ใช่เพราะคุณพูดไม่ดี แต่เพราะเขาตั้งใจจะไม่เข้าใจคุณตั้งแต่ต้นแล้ว เขาไม่ได้ต้องการความจริง เขาต้องการความรู้สึกเหนือกว่า และยิ่งคุณอธิบายมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งตกอยู่ในเกมของเขามากขึ้นเท่านั้น เปรียบเทียบให้ชัด การพยายามอธิบายกับคนที่ไม่อยากเข้าใจ ก็เหมือนเทน้ำใส่แก้วที่คว่ำอยู่ ไม่ว่าคุณจะเทน้ำดีแค่ไหน น้ำสะอาดแค่ไหน มันก็ไม่เคยเข้าไปในแก้วนั้นอยู่ดี เพราะปัญหาไม่ได้อยู่ที่น้ำ แต่อยู่ที่ท่าทีของแก้ว เช่นเดียวกับคนบางคน ต่อให้คุณพูดดีแค่ไหน ใช้เหตุผลเท่าไหร่ เขาก็ไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่อยากเปิดใจรับฟัง และคนแบบนี้ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องเปลี่ยนเขา ผลลัพธ์ของการหยุดอธิบาย เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะหยุดอธิบายให้คนที่ไม่อยากเข้าใจ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะได้คืนพลังชีวิตของคุณกลับมา คุณจะไม่รู้สึกเหนื่อยกับการพยายามอธิบายอีกต่อไป คุณจะเริ่มมีสมาธิกับสิ่งที่สำคัญกว่า คุณจะเริ่มมองเห็นว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ต้องเข้าใจคุณ และนั่นแหละ คืออิสรภาพทางใจที่แท้จริง เพราะคุณจะไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเสียอารมณ์ ไม่ต้องเสียคุณค่าในตัวเอง เพียงเพราะอยากให้ใครบางคนเข้าใจคุณ ทั้งที่เขาไม่อยากเข้าใจเลย ข้อคิดจากบทนี้ อย่าใช้เวลาในชีวิตไปอธิบายตัวเองให้คนที่ไม่เคยฟังคุณตั้งแต่ต้น อย่าพยายามเป็นที่เข้าใจของทุกคน เพราะความเข้าใจไม่ใช่หน้าที่ของคุณ แต่เป็นความตั้งใจของเขา จำไว้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องพูดให้ใครเข้าใจ ถ้าเขาไม่เคยตั้งใจจะฟัง บางครั้ง การเงียบคือคำอธิบายที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันบอกได้มากกว่าคำพูดเป็นร้อยคำซะอีก
บทที่ 2 อย่าฝืนพูดกับคนที่ใจปิด เพราะความพยายามของคุณจะกลายเป็นความเหนื่อยที่ไม่มีวันจบ คุณรู้ไหม มนุษย์เราทุกคนไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจเสมอไป หลายคนฟังเพื่อโต้กลับ บางคนฟังเพื่อจับผิด และบางคนฟังเพื่อรอเวลาตัดสินคุณ เมื่อคุณเจอคนประเภทนั้น ต่อให้พูดด้วยความจริงใจแค่ไหน ผลลัพธ์ที่ได้ก็มีแต่ความเหนื่อยล้า เพราะคุณกำลังพยายามสื่อสารกับกำแพง ไม่ใช่หัวใจ จิตวิทยาของคนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจคุณ คนที่ตั้งใจจะไม่เข้าใจคุณ มักมีจิตใต้สำนึกที่ซับซ้อน เขาไม่ได้อยากรู้ความจริง แต่เขาอยากปกป้องอัตตาของตัวเอง ลองนึกภาพแฟนที่เวลาคุณพูดอะไร เขาก็จะพูดสวนทันทีว่า แกก็พูดเข้าข้างตัวเองอยู่ดีนั่นแหละ หรือเพื่อนร่วมงานที่เมื่อคุณพยายามอธิบายขั้นตอนงาน เขากลับตอบว่า เธอนี่ก็คิดว่าตัวเองเก่งไปหมดนะ คนพวกนี้ไม่ได้ต้องการคำอธิบาย เพราะใจของเขาไม่ได้เปิดตั้งแต่แรก ในทางจิตวิทยา คนที่ไม่อยากเข้าใจมักมีกลไกป้องกันตนเองที่แรง พวกเขากลัวจะรู้ว่าตัวเองผิด กลัวจะเสียหน้า กลัวว่าความคิดของตัวเองจะพัง และกลัวจะต้องยอมรับว่าอีกคนพูดถูก ดังนั้นต่อให้คุณพูดดีแค่ไหน เขาก็จะบิดคำพูดคุณ ตีความในแบบที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังชนะ และนั่นคือเหตุผลที่การพูดกับคนแบบนี้ มันไม่ได้ผลลัพธ์อะไรเลย นอกจากเสียพลังชีวิต เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองจินตนาการว่าคุณกำลังพยายามเปิดประตู แต่ฝั่งตรงข้ามล็อกกลอนจากด้านใน ต่อให้คุณเคาะเบาๆ หรือเคาะแรง ต่อให้คุณพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพ หรือร้องตะโกน ประตูบานนั้นก็ไม่เปิดอยู่ดี เพราะปัญหาไม่ใช่ว่าคุณพูดไม่ดี แต่เพราะอีกฝ่ายไม่อยากเปิด และนี่แหละคือความจริงของความสัมพันธ์มากมายในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัว หลายครั้งที่เราพยายามเคาะประตูใจของใครบางคน ทั้งที่เขาล็อกมันแน่นไว้ตั้งแต่ต้น ตัวอย่างในชีวิตจริง มีผู้หญิงคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่า เธอทะเลาะกับแฟนบ่อยมาก เพราะเรื่องเข้าใจผิดเล็กๆ ทุกครั้งที่มีปัญหา เธอจะอธิบายอย่างใจเย็น บอกเหตุผลทีละข้อ เพื่อให้เขาเข้าใจ
แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือคำประชดและเสียงถอนหายใจเยาะๆวันหนึ่ง เธอเหนื่อยจนพูดออกไปว่า เราพยายามอธิบายให้เธอเข้าใจมาตลอด แต่ดูเหมือนเธอไม่อยากเข้าใจเลย เขากลับตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใช่สิ เพราะฉันไม่อยากฟังอะไรที่มันทำให้ฉันรู้สึกผิด คำนั้นทำให้เธอหยุดนิ่งไป และนั่นคือวันที่เธอเข้าใจว่า บางคนไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจ แต่เพราะเขาไม่อยากเข้าใจตั้งแต่แรก หลังจากนั้นเธอเริ่มหยุดอธิบาย เริ่มเงียบมากขึ้น และเริ่มเลือกที่จะเข้าใจตัวเองมากกว่าพยายามให้ใครมาเข้าใจเธอ เธอบอกว่าชีวิตสงบขึ้นเยอะมาก และที่สำคัญ เธอรู้สึกว่าตัวเองมีค่าขึ้น ความพยายามที่ไม่มีทางชนะ บางครั้งการพูดกับคนที่ใจปิด ก็เหมือนการเล่นหมากรุกกับคนที่พลิกกระดาน ทุกครั้งที่ตัวเองจะโดนรุกฆาต คุณเล่นด้วยเหตุผล แต่เขาเล่นด้วยอารมณ์ คุณหวังจะหาข้อยุติ แต่เขาหวังจะหาช่องทางเอาชนะ คุณพูดเพื่อเข้าใจกัน แต่เขาพูดเพื่อให้คุณยอมแพ้ นี่แหละคือจุดที่คุณต้องหยุด เพราะถ้าคุณยังเดินต่อ คุณจะกลายเป็นคนที่หมดแรงโดยไม่รู้ตัว และสุดท้ายคุณจะเริ่มสงสัยตัวเอง เริ่มคิดว่าหรือเราผิดจริงๆ ทั้งที่จริงแล้ว คุณไม่ได้ผิดเลย วิธีแยกให้ออก ใครคือคนที่ควรพูดด้วย และใครคือคนที่ควรเงียบใส่ 1. คนที่ควรพูดด้วย คือคนที่ตั้งใจฟังคุณ แม้จะไม่เห็นด้วย เขาฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อโจมตี และคุณจะรู้ได้จากแววตา จากน้ำเสียง ว่าเขาอยากเข้าใจจริงๆ 2. คนที่ควรเงียบใส่ คือคนที่ฟังเพื่อโต้กลับ เขาจะไม่รอฟังจนคุณพูดจบ เขาจะขัดกลางประโยค เขาจะบิดคำพูดของคุณให้กลายเป็นสิ่งที่คุณไม่ได้พูด และเขาจะทำให้คุณรู้สึกผิดที่คุณมีเหตุผล เมื่อคุณแยกสองแบบนี้ออก คุณจะไม่ต้องเหนื่อยอธิบายอีกต่อไป เพราะคุณจะรู้ว่าความเข้าใจไม่ได้เกิดจากคำพูด แต่มันเกิดจากเจตนาของทั้งสองฝ่าย ผลลัพธ์เมื่อคุณเลือกเงียบอย่างมีคุณค่า การเงียบไม่ได้แปลว่าคุณยอมแพ้ แต่มันคือการปกป้องพลังในใจคุณจากการสูญเปล่า คุณจะเริ่มสงบขึ้น คุณจะไม่ถูกลากเข้าไปในสนามอารมณ์ของคนอื่น คุณจะเริ่มมีเวลาคิดและมองเห็นว่า บางเรื่องไม่ต้องพูดก็เข้าใจ บางคนไม่พูดอะไรเลยยังดี กว่าพูดแล้วไม่มีใครฟัง
และสิ่งที่น่าอัศจรรย์คือ เมื่อคุณหยุดอธิบายให้คนที่ไม่อยากเข้าใจ คุณจะได้เจอคนที่อยากเข้าใจคุณจริงๆ คนที่ฟังด้วยใจ ไม่ใช่แค่หู และคุณจะรู้ว่าความเข้าใจจริงไม่ต้องใช้คำพูดเยอะเลย ข้อคิดจากบทนี้ อย่าฝืนพูดกับคนที่ใจปิด เพราะทุกคำอธิบายของคุณจะกลายเป็นความเหนื่อยที่ไม่มีวันจบ บางครั้ง ความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้เกิดจากการพูดมากขึ้น แต่มันเกิดจากการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ จงเลือกคนที่จะอธิบายให้ฟัง เพราะไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรกับคำอธิบายของคุณ
บทที่ 3 เมื่อคำอธิบายกลายเป็นดาบสองคม ทำไมยิ่งพูดยิ่งแย่ คุณเคยไหม ที่พยายามพูดเพื่อเคลียร์ปัญหา แต่ยิ่งพูดกลับยิ่งยุ่ง ยิ่งอธิบายกลับยิ่งดูผิด และยิ่งคุณพยายามชี้แจงด้วยเหตุผลเท่าไหร่ อีกฝ่ายกลับยิ่งมั่นใจว่าคุณกำลังโกหก มันน่าขันใช่ไหม แต่ในทางจิตวิทยามันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นทุกวัน เพราะบางครั้งคำอธิบายไม่ได้ช่วยให้คนเข้าใจเรา แต่มันกลับกลายเป็นการเปิดพื้นที่ให้เขาตัดสินเราเพิ่มขึ้นต่างหาก จิตวิทยาของการอธิบายเกินจำเป็น มนุษย์มีธรรมชาติอย่างหนึ่งคือ เมื่อใครสักคนพูดมากเกินไปเพื่อปกป้องตัวเอง สมองของผู้ฟังจะตีความโดยอัตโนมัติว่า เขากำลังพยายามปกปิดอะไรบางอย่าง ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า over justification effect หรือภาวะที่การพยายามอธิบายมากเกินไป กลับทำให้คนอื่นเชื่อคุณน้อยลงต่างหาก เช่น เวลาเพื่อนคุณพูดว่า ฉันไม่ได้โกรธเธอจริง ๆ นะ ไม่โกรธเลยจริง ๆ เชื่อฉันสิ ฉันไม่ได้โกรธ ฟังดูเหมือนไม่โกรธใช่ไหม แต่ยิ่งพูดซ้ำๆ ยิ่งทำให้คนฟังรู้สึกว่า โกรธแน่ ๆ เพราะบางครั้งคำพูดที่เยอะเกินไป มันสะท้อนอารมณ์ที่ไม่มั่นคงมากกว่าความจริงใจ ตัวอย่างในชีวิตจริง มีผู้ชายคนหนึ่งในที่ทำงาน เขาถูกเพื่อนร่วมงานเข้าใจผิดว่าเป็นคนทำผิดในโปรเจกต์ ทั้งที่จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้เป็นคนทำ เขาจึงพยายามอธิบายกับทุกคน บอกละเอียดทุกขั้นตอนว่าทำไมเขาไม่เกี่ยวข้อง แต่ยิ่งพูดเท่าไหร่ คนยิ่งสงสัยมากขึ้น บางคนเริ่มซุบซิบว่าทำไมต้องรีบแก้ตัวขนาดนั้น หรือว่าเขาผิดจริง แต่พยายามปกปิด จนสุดท้ายเขารู้สึกหมดแรง เพราะทุกคำอธิบายของเขากลายเป็นหลักฐานที่ถูกบิดให้ดูแย่ลงเรื่อยๆ วันหนึ่งเขาเปลี่ยนวิธี เขาเงียบ ทำงานต่อ และใช้ผลงานจริง ๆ ของตัวเองเป็นคำตอบ2 สัปดาห์ต่อมา ทุกคนเริ่มเห็นเองว่าใครคือคนผิดตัวจริง เขาไม่ต้องอธิบายอีกเลย และที่สำคัญ เขาได้ศักดิ์ศรีของตัวเองกลับคืนมา เปรียบเทียบให้เห็นภาพ การอธิบายกับคนที่ไม่อยากเข้าใจ ก็เหมือนการเติมน้ำใส่บ่อที่มีรูรั่ว คุณจะเทน้ำเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม เพราะรูรั่วนั้นคืออคติ คือความตั้งใจไม่ฟัง และคือการตัดสินไว้ก่อน การอธิบายมากเกินไป ก็เหมือนคุณพยายามตักน้ำจากบ่อที่รั่ว ใส่กลับเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำอีก เหนื่อยแต่ไม่เคยเต็ม ในขณะที่บางคนเลือกปิดฝาบ่อไว้ หยุดเทน้ำ หยุดอธิบาย และเก็บพลังไว้กับสิ่งที่ยังมีค่า ทำไมการอธิบายมาก ถึงดูเหมือนอ่อนแอ ในทางจิตวิทยา คนที่มั่นคงในตัวเอง จะไม่รู้สึกจำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เพราะเขารู้ว่าเขาคือใคร ไม่ต้องให้คนอื่นมายืนยันคุณค่า แต่คนที่อธิบายมากเกินไป มักเกิดจากความกลัว กลัวถูกเข้าใจผิด กลัวถูกเกลียด กลัวดูมองไม่ดี จนลืมไปว่า คุณไม่สามารถควบคุมมุมมองของคนอื่นได้ และนี่คือสิ่งที่คนที่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูงเข้าใจดี เขารู้ว่าคำพูดไม่ได้แก้ทุกอย่าง บางครั้งการเงียบต่างหากที่มีพลังมากกว่า วิธีพูดให้น้อยแต่คมแบบคนมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ 1. พูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องพูด ถ้าอีกฝ่ายถามให้ตอบให้ชัดเจน แต่ไม่ขยายความเกินจำเป็น เพราะยิ่งคุณพูดยาว เขายิ่งมีช่องจับผิด 2. พูดด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและมั่นคง น้ำเสียงที่นิ่งมีพลังมากกว่าคำอธิบายเป็นร้อยคำ มันส่งสารว่าฉันมั่นใจในสิ่งที่ฉันพูด 3. พูดจบแล้วอย่าพูดซ้ำ เมื่อคุณพูดสิ่งสำคัญไปแล้ว อย่าพยายามพูดซ้ำเพื่อโน้มน้าว เพราะการพูดซ้ำแปลว่าคุณยังไม่มั่นใจในคำพูดตัวเอง 4. ให้การกระทำพูดแทน ไม่มีอะไรอธิบายได้ดีกว่าผลงาน คนที่พยายามพูดมาก มักยังไม่มีผลงานรองรับ แต่คนที่เงียบแล้วทำให้เห็น มักชนะใจคนโดยไม่ต้องใช้คำอธิบายเลยแม้แต่นิดเดียว ตัวอย่างคนที่พูดน้อยแต่คม ลองนึกถึงบุคคลที่น่าเกรงขามในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าที่มีบารมี หรือคนที่คนอื่นให้เกียรติ เขาแทบไม่เคยพูดเยอะ แต่ทุกครั้งที่พูดทุกคนฟัง เพราะอะไร เพราะเขาไม่พูดพร่ำเพรื่อ เขาพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น และเมื่อพูดเขาพูดด้วยความชัดเจนไม่ใช่อารมณ์ ในทางตรงกันข้าม คนที่พูดมากเกินไป มักถูกมองว่าอ่อนแอ เพราะเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ คือสัญญาณของความพยายามปกป้องตัวเองมากกว่าความมั่นใจ
ข้อคิดสำคัญจากบทนี้ คำอธิบายที่มากเกินไป คือเสียงสะท้อนของความไม่มั่นใจในตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ เพราะคนที่เข้าใจคุณจริง ๆ เขาไม่ต้องฟังคำอธิบายเลยด้วยซ้ำ เขารู้จากเจตนา จากสิ่งที่คุณทำ จากความสม่ำเสมอของคุณ ในขณะที่คนที่ไม่อยากเข้าใจ ต่อให้คุณอธิบายอีกพันครั้ง เขาก็จะหาข้ออ้างมาไม่เข้าใจอยู่ดี ดังนั้นจงเลือกพูดให้น้อยแต่ชัด พูดให้นิ่งแต่จริง และพูดให้คนฟังรู้ว่า คุณไม่ได้ต้องการชนะการโต้เถียง แต่คุณชนะตัวเองที่ไม่ตกไปในหลุมพรางของการอธิบายเกินจำเป็นแล้ว
บทที่ 4 การเข้าใจความเงียบ คือคำตอบที่ดีที่สุด มีบางครั้งในชีวิตที่ความเงียบมีพลังมากกว่าคำพูดเป็นพันคำ และหลายครั้งที่การไม่อธิบายอะไรเลย กลับกลายเป็นคำอธิบายที่ชัดเจนที่สุด คุณเคยสังเกตไหม เวลาคุณพยายามอธิบายบางอย่าง ให้คนที่ไม่อยากเข้าใจฟัง ไม่ว่าจะพูดยังไง เขาก็ยังไม่ฟังอยู่ดี เขาอาจจะยิ้ม แต่ในใจเขาไม่ได้ตั้งใจฟังคุณเลย หรือบางคนอาจจะพยักหน้า แต่จริงๆ แล้วกำลังรอจังหวะตอบกลับ เพื่อปกป้องความคิดของตัวเอง นั่นแหละ คุณกำลังเสียพลังชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ ความเงียบไม่ได้แปลว่าแพ้ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงของความเห็น การโต้เถียง และอีโก้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด คนที่เลือกเงียบมักจะถูกเข้าใจผิดว่าแพ้หรือยอมจำนน แต่ความจริงแล้ว การเงียบของคนบางคน คือการตัดสินใจของผู้ชนะ เพราะการเงียบไม่ได้แปลว่าไม่รู้ แต่แปลว่ารู้มากพอที่จะไม่พูด บางเรื่องไม่จำเป็นต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เพราะการพยายามอธิบายสิ่งที่คนอีกฝั่งไม่อยากเข้าใจ ก็เหมือนการตะโกนคำว่า น้ำสะอาด ใส่คนที่ตั้งใจจะจมอยู่ในโคลน คุณจะไม่มีวันทำให้เขาเห็นความใสของน้ำได้ ตราบใดที่เขาไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามองด้วยตัวเอง ความเงียบคือเกราะป้องกันพลังชีวิตของคุณ ทุกครั้งที่คุณพยายามอธิบายกับคนที่ไม่ฟัง คุณกำลังสูญเสียพลังงานทางอารมณ์โดยไม่รู้ตัว เหมือนคุณกำลังเทน้ำสะอาดลงบนพื้นทราย มันจะซึมหายไปหมด ไม่เหลืออะไรให้คุณดื่มเองเลย การเงียบจึงไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกสงวนพลังชีวิตไว้ใช้กับสิ่งที่มีค่า แทนที่จะไปอธิบายให้คนที่ไม่เข้าใจคุณฟัง ลองใช้พลังนั้นไปสร้างผลงานให้พูดแทนคุณ เพราะผลงานที่ดีจะอธิบายตัวมันเองโดยไม่ต้องใช้คำพูด ตัวอย่างชีวิตจริง
ลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่ทำงานในทีม ที่มักจะโดนเพื่อนร่วมงานเข้าใจผิด ทุกครั้งที่มีปัญหา เขามักจะอธิบาย อธิบายจนเหนื่อย จนอารมณ์เสีย แต่ไม่มีใครฟัง เพราะแต่ละคนตั้งใจหาว่าเขาผิด มากกว่าเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จนวันหนึ่ง เขาเลิกอธิบาย เขาเลือกทำผลงานให้พูดแทน เขาทำงานจนสำเร็จจนผลลัพธ์ออกมาชัดเจน วันนั้นเอง คนที่เคยไม่ฟัง กลับกลายเป็นคนที่เริ่มเงียบ เพราะความจริงมันพูดเสียงดังกว่าคำพูดของใครทั้งนั้น นั่นคือพลังของความเงียบที่มีผลงานหนุนหลัง เงียบแต่ไม่เฉยชา การเงียบอย่างมีสติไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดขาดจากโลก แต่มันหมายความว่าคุณเลือกเวลาพูด เพราะคนที่พูดทุกเรื่องมักจะไม่ได้พูดเรื่องที่สำคัญ แต่คนที่เงียบในเวลาที่ควรเงียบ จะพูดได้ทรงพลังในเวลาที่เหมาะสม การเงียบที่แท้จริง คือการฟังตัวเอง คือการให้โอกาสใจเราได้พักจากการปกป้องตัวเองจากคำเข้าใจผิดของคนอื่น และปล่อยให้เวลาทำหน้าที่อธิบายแทน ผลลัพธ์ของการเข้าใจความเงียบ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจพลังของความเงียบ คุณจะเริ่มรู้สึกเบา คุณจะไม่เหนื่อยจากการต้องทำให้ใครเข้าใจอีกต่อไป คุณจะไม่ต้องเสียเวลาเถียงกับคนที่อยากชนะมากกว่าอยากเข้าใจ คุณจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น และใช้พลังนั้นพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น จนวันหนึ่ง คุณจะพบว่าความเงียบคือเพื่อนแท้ของคนที่กำลังเติบโต เปรียบเทียบให้เห็นภาพ คนที่ไม่เข้าใจคุณเหมือนกระจกบานฝ้า ไม่ว่าคุณจะยืนยิ้มหรือร้องไห้ เขาก็จะเห็นคุณไม่ชัดอยู่ดี แต่ถ้าคุณหยุดพยายามเช็ดกระจกของเขา แล้วหันกลับมาดูแลกระจกของตัวเอง คุณจะเห็นตัวเองชัดขึ้น คุณจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้น และคุณจะรู้ว่าคนที่ไม่อยากมองคุณชัดๆ ต่อให้คุณยืนตรงหน้าเขา เขาก็จะยังมองไม่เห็นอยู่ดี บทสรุปของบทนี้ อย่าเสียเวลาอธิบายให้กับคนที่ไม่อยากเข้าใจ แต่จงเงียบแล้วทำให้เห็น เพราะเสียงของผลลัพธ์มันดังยิ่งกว่าคำพูดใด และความเงียบที่มาพร้อมความสำเร็จ คือเสียงที่ดังที่สุดในโลกของคนที่เคยถูกมองข้าม จำไว้เสมอ ความเงียบของคนที่รู้จักคุณค่า ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการเลือกที่จะไม่ใช้ชีวิตไปตอบสนองเสียงที่ไม่คู่ควรกับพลังของคุณ
ในชีวิตของเราจะมีบางคนที่ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง เขาก็ไม่เข้าใจคุณอยู่ดี ไม่ใช่เพราะคำพูดของคุณไม่ดีพอ แต่เพราะใจของเขาไม่ได้เปิดรับตั้งแต่แรก คุณอาจพยายามอธิบายให้แฟนเข้าใจเหตุผลของคุณ อธิบายให้เพื่อนร่วมงานเข้าใจเจตนาที่ดี หรือพยายามให้คนรอบข้างมองเห็นในสิ่งที่คุณตั้งใจทำ แต่สุดท้ายกลับมีแต่ความเหนื่อย ความผิดหวัง และความรู้สึกโดดเดี่ยว และนี่คือความจริงที่หลายคนมักเรียนรู้ช้า คุณไม่สามารถทำให้ทุกคนเข้าใจคุณได้ บางคนไม่ต้องการคำอธิบาย พวกเขาแค่ต้องการยืนยันความเชื่อของตัวเอง ต่อให้คุณพูดด้วยเหตุผลมากแค่ไหน พวกเขาก็จะบิดมันให้กลายเป็นสิ่งที่เข้ากับความคิดของตัวเองอยู่ดี ดังนั้น อย่าทุ่มพลังของคุณไปในสนามที่ไม่มีวันชนะ เพราะคนที่ไม่อยากเข้าใจ ต่อให้คุณอธิบายเป็นพันครั้ง เขาก็จะไม่เข้าใจอยู่ดี สิ่งที่ควรทำคือ เข้าใจตัวเองให้มากขึ้น เมื่อคุณหยุดอธิบายให้คนอื่นเข้าใจ คุณจะมีเวลาฟังใจตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มรู้ว่า ความสงบที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการชนะการโต้เถียง แต่มาจากการยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายทุกอย่างให้ใครฟัง เมื่อคุณเข้าใจตัวเองดีพอคำพูดของคนอื่นจะไม่มีพลังทำร้ายคุณได้อีกต่อไป เพราะคุณรู้ว่าคุณทำดีที่สุดแล้ว และคุณไม่จำเป็นต้องให้ใครมายืนยันคุณค่าของคุณอีกต่อไป ผลลัพธ์ของการหยุดอธิบาย คุณจะสงบขึ้น คุณจะมีพลังเหลือไว้สร้างสิ่งที่สำคัญจริง ๆ คุณจะเริ่มดึงดูดคนที่เข้าใจคุณโดยไม่ต้องพูด และที่สำคัญที่สุด คุณจะเริ่มรักตัวเองมากขึ้น คำสุดท้ายที่อยากฝากไว้ อย่าเสียเวลาชีวิตอธิบายให้ใครเข้าใจ แต่จงใช้ชีวิตให้ความจริงของคุณพูดแทน เพราะผลลัพธ์จะอธิบายทุกอย่างแทนคำพูด และความเงียบที่มาพร้อมความสำเร็จ จะทำให้คนที่ไม่เข้าใจคุณต้องเงียบลงเองจำไว้เสมอ คนที่เข้าใจคุณไม่ต้องอธิบาย คนที่ไม่อยากเข้าใจ ต่อให้พูดทั้งชีวิต เขาก็จะไม่เข้าใจอยู่ดี ดังนั้นจงเลือกเงียบอย่างสง่างาม และเดินหน้าต่อไปด้วยรอยยิ้มของคนที่เข้าใจตัวเอง เพราะนั่นคือสัญญาณของคนที่เติบโตขึ้นแล้วจริง ๆ